หมูกรอบพี่น้อง สูตรสาวสาง่ายๆ จ้ะ ปิดฝาไว้ค่ะ มับ ก็จะเริ่มเหลืองแล้วค่ะพี่น้องบัดนี้ เพราะว่าเดี๋ยวปิดฝาไว้อีกรอบนึง ไปก็เริ่มเหลืองแล้วเด้อค่ะพี่น้อง ทีนี้ก็รอโปรดติดตามรอตอนต่อไปว่าสาวสาสิเฮ็ดเมนูหยังกินข้าวแลงเด้อค่ะพี่น้องจ้า พอเหลืองแล้วเราก็พักไว้แป๊บนึงนะคะพี่น้องค่ะ ต่อไปเราก็เริ่มทำเมนูเลยค่ะพี่น้อง ในนี้ก็จะมีน้ำตาลทราย ผงชู ผงนัวเด้อค่ะพี่น้อง ใส่ลงไปแล้วค่ะ สูตรสาวสาก็สิปรุงบ่ก่อนเด้อค่ะ บ่คือคนอื่นค่ะพี่น้องค่ะ ก็ใส่ลงไปค่ะ น้ำมันหอยค่ะพี่น้อง 2 ช้อนเบาๆ แล้วเราก็ใส่พระเอกเราลงไปจ้า ผักบุ้งค่ะพี่น้อง ผักบุ้งค่ะ วันนี้เมนูผัดผักบุ้งนะคะ พี่น้องจ้า ก็ได้ใส่ผักบุ้งใส่ซอสฝาเขียวลงไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวรอสักครู่เนาะค่ะพี่น้อง ปิดแก๊สค่ะ ทีนี้รอแป๊บหนึ่งค่ะ เป็นการเสร็จสิ้นค่ะ อาหารเย็นมื้อนี้ค่ะพี่น้องค่ะ มาค่ะ รอชมคลิปกินนะคะพี่น้อง บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะพี่น้องจ้า บ๊ายบายจ้า